เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เรียกว่าเป็น บ้านสวนก็ว่าได้ครับขุดคลองเรียบร้อย ปรับปรุงเป็นร้านค้าเป็นสวนอาหารก็เหมาะเลยทำเป็นบ้านอยู่อาศัยก็ฟินไปอีกแบบครับ บรรยากาศดีเงียบสงบร่มรื่น สวยงามน่าอยู่ จัดสรรไว้อย่างดีครับ มีส่วนที่เป็นพื้นที่แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นคลองน้ำเป็นหนองน้ำครับ บ้านในสระ บรรยากาศดีๆลมโชยตลอดทั้งวัน สวยๆครับ แปลงนี้แบ่งซื้อได้ด้วยนะครับ ซื้อได้ด้วย ยกแปลงก็ได้ แบ่งก็ได้ ในพื้นที่ ปรับปรุงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำบ้านพักหรือทำเกษตรพอเพียงก็โอเคเลย มีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านไม่ไกลกันครับ แต่ไม่แออัดแน่นอน รอบๆก็เป็นทุ่งนา บรรยากาศดีครับ บนพื้นที่ก็มีต้นพยุง ต้นยางนา ต้นสักครับ ต้นไม้หลายชนิดครับ อายุประมาณ 7 ปี การเดินทางสะดวกสบายครับ ถนนลาดยาง 2 เลนสวนกันได้สบาย ห่างถนนหลวงหมายเลข 33 แค่ 800 เมตรเท่านั้นเอง ไฟฟ้าประปามีพร้อม ใกล้ตลาดครับ ใกล้วัด บรรยากาศสวยงามร่มรื่นครับ แบ่งขายได้ครับ มี 2 โฉนดครับ เนื้อที่ 2 ไร่ แบ่งขาย 1.62 ล้านบาทครับ หรือว่า 1,620,000 บาท และก็อีกแปลงเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 54 ตารางวา แบ่งขาย 2,260,000 บาท ค่าโอนก็คนละครึ่งกับผู้ขายนะครับ บรรยากาศดีครับ ทำเลดี ไม่แออัดไม่วุ่นวาย แต่ก็ไม่เปี่ยวไม่กันดารนะครับ ใกล้ตลาด ห่างถนนหมายเลข 33 แค่ 800 เมตรเท่านั้นครับ ห่างวัดตะโกหลวงพ่อรวย 6 กิโล ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ